ยินดีด้วยนะคะ ประกาศอย่างเป็นทางการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน หกสิบเก้า จังหวัดค่ะ ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ออกมาจากทางกระทรวงมหาดไทย หกสิบเก้า จังหวัดใครบ้างได้รับสิทธิ์ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศเลยนะคะ ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ
มีข่าวดีมาบอกจากกรมที่ดินนะครับสำหรับโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินปี หกเก้า ใครอยากได้โฉนดที่ดินต้องฟังนะครับสำหรับ หกสิบเก้า จังหวัดได้แก่จังหวัดกระบี่ กาญจนบุรี กาฬสินธุ์ กำแพงเพชร ขอนแก่น จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ชัยนาท ชัยภูมิ ชุมพร เชียงราย เชียงใหม่ ตรัง ตราด ตาก นครนายก นครปฐม นครพนม นครราชสีมา นครศรีธรรมราช นครสวรรค์ นราธิวาส น่าน บึงกาฬ บุรีรัมย์ ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี ปัตตานี พระนครศรีอยุธยา พังงา พัทลุง พิจิตร พิษณุโลก เพชรบุรี เพชรบูรณ์ แพร่ พะเยา มหาสารคาม มุกดาหาร ยะลา ยโสธร ร้อยเอ็ด ระนอง ระยอง ราชบุรี ลพบุรี ลำปาง ลำพูน เลย ศรีสะเกษ สกลนคร สงขลา สตูล สระแก้ว สระบุรี สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี สุราษฎร์ธานี สุรินทร์ หนองคาย หนองบัวลำพู อ่างทอง อุดรธานี อุทัยธานี อุตรดิตถ์ อุบลราชธานี และจังหวัดที่ หกสิบเก้า อำนาจเจริญนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ส่วนจะต้องเตรียมตัวยังไง ก็คอยรับฟังข่าวสารจากกรมที่ดินนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ ประกาศอย่างเป็นทางการค่ะคุณผู้ชมสำหรับโครงการดีๆจากกรมที่ดินนะคะสำหรับ หกสิบเก้า จังหวัดเดินสำรวจดินประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจากทางกระทรวงมหาดไทย หกสิบเก้า จังหวัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พี่น้องประชาชนใครอยากออกโฉนดที่ดินแล้วก็มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองนะคะ คลิปนี้ไม่ควรพลาดมีจังหวัดอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะล่าสุดนะคะคุณผู้ชมประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องของการกำหนดจังหวัดที่จะทำการสำรวจรังวัดทำแผนที่ดินออกโฉนดที่ดินเพิ่มเติมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ซึ่งมีการประกาศผ่านราชกิจจานุเบกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมและมีผลแล้วนะคะ ซึ่งในส่วนของ หกสิบเก้า จังหวัดมาดูนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่รอคอยการสำรวจรังวัดแผนในการออกโฉนดที่ดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีจังหวัดอะไรบ้างค่ะจังหวัดกระบี่ จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดขอนแก่น จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ จังหวัดชลบุรี จังหวัดชัยนาท จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดชุมพร จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดตรัง จังหวัดตราด จังหวัดตากนะคะ จังหวัดนครนายก จังหวัดนครปฐม จังหวัดนครพนม จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะคุณผู้ชม และจังหวัดพิจิตรค่ะ นอกจากนี้นะคะในส่วนของการประกาศครั้งนี้ก็จะรวมถึงจังหวัดน่าน จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ จังหวัดปัตตานี จังหวัดเพชรบุรีค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดแพร่ จังหวัดพะเยา จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดยะลา จังหวัดยโสธรนะคะ คุณผู้ชม จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดระนอง จังหวัดระยอง จังหวัดราชบุรีค่ะ จังหวัดลพบุรี จังหวัดลำปาง จังหวัดลำพูน จังหวัดเลยนะคะ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสกลนคร จังหวัดสงขลา จังหวัดสตูล จังหวัดสระแก้ว จังหวัดสระบุรี แล้วก็จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ รวมไปถึงพี่น้องประชาชนนะคะ ที่รอคอยการสำรวจที่ดินที่จังหวัดสุโขทัยด้วย สุพรรณบุรีนะคะ สุราษฎร์ธานี สุรินทร์ หนองคาย หนองบัวลำพูค่ะ จังหวัดอ่างทอง จังหวัดอุดรธานี จังหวัดอุทัยธานี และจังหวัดอุตรดิตถ์ รวมไปถึงอุบลราชธานี แล้วก็อำนาจเจริญนะคะทั้งนี้ค่ะในประกาศยังมีการแจ้งชัดนะคะว่าเขตจังหวัดดังกล่าวไม่รวมท้องที่ที่ทางราชการได้จำแนกให้เป็นเขตป่าไม้ถาวรแล้วก็ที่ดินต้องห้ามไม่ให้ออกโฉนดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนท่านไหนที่จะเข้าร่วมโครงการเดินสำรวจดินนะคะ หกสิบเก้า จังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะต้องทำอย่างไร ซึ่งหนังสือตรงนี้จะแจ้งไปถึงผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็จะประกาศให้กับลูกบ้านได้รับทราบหลังจากนั้นเราไปลงทะเบียนไว้ที่ที่ดินในที่ตั้งแปลงปลูกของท่านนะคะ แล้วในลำดับต่อไปค่ะ เจ้าหน้าที่สำรวจโครงการที่ดินนะคะ แล้วก็ออกสำรวจจังหวัดทำแผนออกโฉนดที่ดินก็จะมีการแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ได้ทราบ เราก็สามารถออกโฉนดที่ดินได้ค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจากกระทรวงมหาดไทยนะคะ ซึ่งประกาศนี้ท่านนายกอนุทินชาญวีรกุลท่านเป็นคนประกาศเองนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นายอนุทินชาญวีรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไหนใครที่รอคอยโครงการสำรวจดิน หกสิบเก้า จังหวัดบ้างคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้นาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ